ให้นะ ยังไม่ได้เปิดไม่อยากเปิด Photoshop อ่ะเราจะเก็บซอมบี้ตัวนี้ไหม มันเป็นซอมบี้ชาวบ้านอ่ะแล้วมันเป็นสายธนู เฮ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> นอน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 ก่อนนอนเออเออเออเอาเลยเอาเลย ไหนมาดูสิ โอเค เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ฮะอะไรนะ อ่ะ โอ้ยไก่เต็มเลย โอ้ไข่ไก่เพียบเลย จง จง จงเป็นทาสรับใช้ผมชั่วคราว ชั่วคราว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  แต่ไม่ล็อก เดี๋ยวเราไปขุดด้วย ไม่ต้องมีอันเดียวพอแล้ว เออไม่ต้องห่วง อ๋อเขาเป็นคนวางแม่เอง เออ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ได้มัน เฮ้ย เชื่อมือผมหน่อยเชื่อมือผมหน่อยไม่ใช่ว่าแบบผมจะทำอะไรมันก็ระเบิดทุกอย่างนะ เอา <laughs> เฮ้ยไก่ คิดว่าคนอย่างผมมาทำทุกอย่างระเบิดจริงๆเหรอ ไม่มีทางหรอกนะ เราให้โอกาสอีกสักครั้งสองครั้งดู ไม่ระเบิดแน่นอน เฮ้ย ไก่เชื่อกู กูไม่ได้เป็นคนที่ทำระเบิดทำทุกอย่างระเบิดนะเว้ยกูไม่ได้แบบไปแบบจับอะไรก็บึ้มนะ ฮะเปไม่ได้พูดเลยเลยใช่ไหมเปใช่ไหมใช่ไหม อ้าวเดี๋ยว <laughs> อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว อ้าวเฮ้ย เนี่ยทำไมทุกคนต้องคิดว่าแบบผมจับอะไรจับอะไรจับอะไรมันต้องระเบิดอะ ไม่เข้าใจเลยจริงๆผมก็ไม่ได้ทำอะไรระเบิดนะ ไม่เคยเลย เฮ้อ เออเอออ๋อ แป๊บนึงนะขออนุญาตเออลง เช็ค SOS เฮ้ย ข้าวหมดนะ โอ้แป๊บหนึ่งนะ โอเคเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง โอเค โอเคกลับมาแล้วกลับมาแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง ไม่เขาพลาดอะไรบ้าง หรือยังไม่ โอเค พอดีต้องไปเอา ขนมปังกับคัพเค้กขึ้นมานอนบนห้อง อ่า ก็ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรแล้วอ่ะไอตอนที่ตั้งชื่ออ่ะก็ลองแบบลองคิดไปคิดมา สีไอตัวนี้เหมือนขนมปังเลยก็อ่ะก็ตั้งชื่อแม่งขนมปัง ส่วนตัวลูกพอออกมาปุ๊บก็แบบ สีขาวๆไม่รู้จะเอาอะไรดีก็คัพเค้กแล้วกัน ส่วนตัวแม่ก็สีดำๆหน่อยก็บราวนี่เลย ใช่มีสามตัว เอ้ยเดี๋ยวนมนำผ้าห่มนม นม นั่นมันผ้าห่มพี่นะนั่นน่ะเอาเชี่ยเอาหูมุด เออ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 ก็ได้ก็ได้ก็ได้ ก็ได้ก็ได้เอาไปเอาไป ไม่เถียงกับหมา คัพเค้ก โอ้ยนี่ก็ทำได้เลย โอ้ยคัพเค้กไอ้หนม โอ้ยคัพเค้ก ชีวิตดีดี อ่า ไหนดูสิดูใน stream ตัวเองก่อนเช็คไลฟ์เช็คไลฟ์ ของไกด์ นี่เช็คแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง ต้องเช็คอีท่าไหนวะนี่ ใช่ไหมขนมปัง มองอะไร หาว่าใส่ไอ้นี่ดิ ง่วงก็นอนไปง่วงก็นอนไปพอดีเดี๋ยว พี่ไลฟ์โอเคไหม โอเคไหม มันมอง มัน side eye อ่ะมันมองแบบ มันหันตามาเฉยๆแล้วก็ทำหน้าแบบเออโอเค ทำไป เดี๋ยวค่อยฉี่ เดี๋ยวค่อยฉี่ใส่ที่นอนใช่ไหมคิดเหมือนกันใช่ไหมไอหมานี่ สรุปนะครับกลายเป็นสรุปนะครับ live stream นี้ทะเลาะกับหมา simulator <laughs> ไม่ลงแล้วทำไม่ลงไม่ลงแล้วทำไม่ลงแล้วไม่ทำแล้วสร้างบ้าน มานั่ง มานั่งแบบไอ้นี่ดีกว่า นั่งทะเลาะกับหมา โอ้ยใครอะไรจะไปทะเลาะกับหมาไม่มี แค่ประจำไม่ใช่แค่ประจำ อ่า เออจริงๆนะ ยังไม่ได้เปิดคลิปเลยนะครับ ไม่มีใครมาดูคลิปก่อนหรือยัง นั่นคือถ้าเกิดว่าจะดูจากดูของตัวเองเนี่ยมันก็ดูยากยาก เออ ไหนว่าไหนว่า หืม เอ่ม My God ชึบชึบ ชึบ ครับ หืม โอเคโอเค ดู live stream ตัวเองไม่ได้หาไม่เจอ หา live stream ตัวเองไม่เจอ ชิมัตตาชิมัตตา เอ้ยหนุ่มมองเลยเอาคัพเค้กไปไหนน่ะ อุ้ยไปนอนเตียงตัวเองอุ้ยน่ารัก คุณกรุณาเลิกแบบ ไอ้ตัวไหนยิงอะเมื่อกี้ <laughs> ไอ้ตัวไหนยิง เหรอทำไมเขาไม่ได้ยินเสียงกระดูกเลยอะไกด์ มึงร้องว่าเออกูยังเชื่อ กูยังเชื่อกูยังเชื่อกว่าแบบเนี้ย หืม ทำไมอะทำไมต้องทำวิธีนี้ด้วยอะ แล้ว hello world ดู live stream ตัวเองยังจังใสดีปะเนี่ย ไม่ไลฟ์หรือยังเนี่ย หาแป๊บหาแป๊บ ประเด็นคือหาแทบไม่หาไม่เจอไง หา live stream ตัวเองไม่เจอแล้วมันเช็คไม่ได้ อย่าบอกว่ายังไม่เริ่มไลฟ์